คลิปนี้ก็จะเป็น full คลิปวิดีโอที่จะรีวิวโรงแรมทั้งหมด สดชื่นมากเลย Sunny day และนี่นะคะก็เป็นห้องพักสำหรับคืนที่ 2 และคืนที่ 3 ของเรานะคะ ห้องน้ำที่สามารถเห็น sea view เลิศมาก ตรงนี้นะคะก็จะเห็นภูเขาที่มิวกี้ชอบมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ นั่นไหนพูลวิลล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้คือห้องแบบนี้เหรอที่อันนี้คือจอดที่จะเดินตามที่หลังจะดูว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สุดซ่านะคะ ในมิวกี้ in Israel ค่ะ ซึ่ง EP นี้นะคะมิวกี้จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศโรงแรมของอิสราเอลนะคะ ซึ่งโรงแรมที่เราอยู่เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวที่มีความชิคที่สุดที่หนึ่งเลยนะคะ ในเมือง eilat ซึ่งในเรื่องของการหาโรงแรมหรือว่าใด ๆนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าที่ของพี่แดนนี่ผู้แก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กับพวกเราในทุกๆทริป
อ่ะโผล่มาเลยแล้วกันนะ ก็คือจริงๆ โรงแรมเนี้ยต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่เก๋ๆชิคๆนะครับ เป็น 5 ดาวที่แบบไม่ได้มีห้องเยอะ แต่ห้องแต่ละห้องเนี่ยบอกเลยว่ามี detail ที่ไม่ธรรมดา
ซึ่งวันนี้คือคืนที่ 2 เราก็จะมีการเปลี่ยนห้องนะคะ
ครับ
เราสองคนก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ดวงจะได้เปลี่ยนห้องทุกโรงแรมงงเหมือนกัน
เรื่องของเรื่องตอนแรกเนี่ยเราจองที่จะมาถึง eilat เนี่ย 11 ถึง 13 เพื่อที่จะมาเข้าร่วมงานประกวด Miss Universe นี่แหละ แต่พอเราเปลี่ยน plan ใหม่เราเพิ่มวันที่ 10 เข้ามาด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าห้องสวีทที่เราจองไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่ว่าง เราก็เลยต้องอยู่ห้องที่แบบเป็นแบบ poolside ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเก๋นะ ก็สามารถเปิดจากห้องแล้วก็กระโดดลงน้ำได้เลยเหมือนกัน
ใช่แล้วก็สระว่ายน้ำก็จะยาวมากๆเลยนะคะซึ่งจริงๆก็จะมีเห็นบ้างนะคะใน
ครับ
EP แรกของ Milky in Israel แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็น
ครับ
full คลิปวิดีโอที่จะรีวิวโรงแรมทั้งหมด ซึ่งตอนนี้เวลา 9 โมงนะคะ อากาศที่นี่ตอนนี้ก็ประมาณ 25 องศาค่ะเพื่อนๆ ต้องบอกเลยนะคะว่าแดดแรงมากค่ะ แล้วไม่ได้แดดแรงอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ลมก็แรง คือสังเกตได้ว่าแบบใบไม้หรือว่าแบบกระดงกระดาษคือตอนนี้ปลิวว่อนไปหมดเลยนะคะ ส่วนหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ อากาศก็จะประมาณ 18-17 องศาประมาณนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆมาในช่วงเวลาเดียวกับมิวกี้นะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยก็ถือว่าเย็นเลยนะคะ เพื่อนๆก็ควรจะมีเสื้อคลุมที่มันหนาหน่อยสำหรับทริปนี้นะคะ เพื่อนๆมิวกี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ได้เพื่อนพี่แดนนะคะ ที่ทำบริษัททัวร์นะคะที่เกี่ยวกับอิสราเอลนะคะ จะบอกว่าการมาอิสราเอลครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆมีความยุ่งยากมากมายหลายอย่างมากๆนะคะ ก็คือต้องขอขอบคุณพี่ตีคุณจอยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของพี่แดนนี่นะคะ ก็คือยานีฟแล้วก็เพื่อนๆของยานีฟที่อยู่ที่อิสราเอลนะคะ ที่คอยช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆนะคะทำให้เราทำอะไรได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะแบบ feel แบบนักท่องเที่ยว4คนแล้วก็คำหานู่นหานี่กันเอาเองนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อย่างหนึ่งที่มิวกี้แบบอยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการดูแลผิวค่ะแน่นอนนะคะ หน้าเนี่ยคือควรจะลงกันแดดเยอะๆ เพราะเนี่ยตอนนี้มิวกี้นั่งโรงพระอาทิตย์แบบเป้งเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ครั้งนี้นะคะมิวกี้พกนี่ค่ะ biooil มาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศอะค่อนข้างที่จะแบบมีความแห้งมากๆนะคะ คือแบบหนาวแห้งแล้วก็ร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมิวกี้จะมีปัญหาเรื่องนึงมากๆนะคะ ก็คือเรื่องผิวแห้งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็คือชโลมไปเลยทั้งตัว และที่สำคัญนะคะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบสู้แดดสุดๆค่ะ วันนี้ก็คือมี plan ว่าจะไปนั่งอาบแดดนะคะ Bio Oil Skin Care Oil นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อ oil นะคะ หลักๆเนี่ยก็คือจะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวของเรา แล้วก็ยังช่วยปกป้องนะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื่นออกไปด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มิวกี้ชอบมากที่สุด เพราะว่าพื้นเพผิวเป็นคนผิวแห้งมากอยู่แล้ว และที่สำคัญนะคะ biooil ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะยังช่วยลดเลือนรอยแตกลายด้วยค่ะมิวกี้เคยเล่าบ่อยนะคะ เกี่ยวกับผิวแตกลายของตัวเองนะคะ ตั้งแต่คลอดน้องกาเนที่น้ำหนักขึ้นไปเยอะมากนะคะ แล้วก็ท้องใหญ่มากมิวกี้ก็จะมีผิวแตกลายนะคะ ตรงบริเวณช่วงขอบเอวนะคะ แล้วก็ก้นค่ะ แล้วก็ตรงหน้าอกก็จะมีบ้าง และที่สำคัญนะคะ biooil ตัวนี้นะคะ เขาสามารถช่วยทำให้แผลของเราเนี่ยที่มันเป็นนูนๆแบบนี้นะคะทำให้นุ่มลงค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำและยังช่วยฟื้นฟูนะคะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็มีสีผิวที่สม่ำเสมอกันค่ะ ที่เมื่อกี้นั่งทา biooil ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ารู้เลยว่าตอนนี้จะต้องสู้กับแดดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมโรงแรมนะคะ แล้วเดี๋ยวไฮไลท์นะคะ เราจะไปดูกันว่าโรงแรมนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ไปดูกันว่าห้องที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกตามตรงนะ ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งพี่แดนนี่บอกมาคร่าวๆว่าห้องเป็นพูลวิลล่านะคะ แต่ว่ามิวกี้ยังไม่ได้ดูรูป ไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเที่ยวชมโรงแรมค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ คุณแดนนี่ก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟดิฉันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ไม่มีไข่แล้วก็ไม่มีอาหารร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นวันชาบาตนะคะ ชาบาตก็คือเย็นวันศุกร์นะคะ ถึงวันเสาร์เขาจะไม่มีการทำงานกัน
ก็คือเราก็กินอาหารที่เย็นๆแบบเนี้ยที่ไม่ต้อง cooking
แล้วก็จะมีพวกชีส พวกขนมปังอะไรอย่างนี้
ครับไข่ก็จะเป็นไข่แบบนี้นี่
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นห้องอาหารที่เรานั่งอยู่นะคะ จะเห็นผู้หญิงสวยๆตรงนั้นก็คือน้องนัทนิสาพอหันมาด้านนี้ก็จะเป็นการมาทะเล เฮ้ย feel อะแล้วก็มีคนเล่นน้ำนะคะ มี driving มีแบบเล่นเรือใบต่างๆอะ feel อะชอบมากเลยอะเก๋มากเลย ชอบจังเลยอะจริงๆเมื่อกี้ก็เป็นคนที่ชอบแดดแล้วก็ชอบทะเลอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ มีความตั้งใจนะคะ ว่าอยากจะอาบแดดสักหน่อยนะคะเพื่อนๆสดชื่นมากเลย Sunny day หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดินไปชมหน้าชายหาดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศโรงแรมค่ะ โรงแรมที่มิวกี้พักนะคะ โทนสีเนี่ยจะออกขาวฟ้านะพี่แดน เหมือนอะไร
ในกรีซ
Yes sir
สีธงชาติของกรีซกับอิสราเอลเนี่ยก็สีเดียวกันก็คือขาวฟ้าไง
โรงแรมอ่ะไม่ได้แบบมีขนาดใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามิวกี้รู้สึกว่าเขาจัดได้ดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบเป็นบาร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะเพื่อนๆ ก็มีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่นั่งนะคะ แล้วก็มองออกไปก็จะแบบเห็นเป็นทะเลอะแล้วก็แบบมีพารามอเตอร์มีอะไรอย่างนี้นะเป็น feel มากๆนะคะ แล้วก็มีสนามเทนนิสด้วยค่ะ ที่ชอบที่นี่สุดๆเลยนะคะ ก็คือ มีภูเขา วันนี้นะคะที่ใส่ชุดนี้มานะคะ เพราะว่ามิวกี้ตั้งใจจะมาออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าที่นี่มีฟิตเนสนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าเราอยู่ที่นี่หลายวันนะคะ คือซึ่งช่วงนี้มิวกี้แบบติดออกกำลังกายมาก ไม่อยากจะแบบหยุดไปแบบ 5 วัน 6 วันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากลับมาเริ่มเล่นใหม่มันจะค่อนข้างแบบเจ็บปวดร่างกาย ก็เลยแบบอ่ะเอามาเล่นซะหน่อยนะคะสัก2วัน 3 วันก็ยังดีค่ะ ไปค่ะ ไปดูห้องฟิตเนสกันนะคะ
Me rompió el corazón cuando te fuiste de aquí. No sé si me está escuchando o si me está viendo a mí. Vamos a brindar 25 tequilas por ti, para recordar los momentos que pasé junto a ti. Y siempre hay pensamientos de ti. Mami siempre llora, pero ella está en tus manos, celebrando en tu alma siempre. Pero todavía lloro por ti, perdiendo mi mente en I feel it, feel it.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ เพื่อนๆ ก็ยังไม่ถึงเวลาย้ายห้องนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไปนอนอาบแดดเล่นซะหน่อยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้องพักสำหรับคืนที่ 2 และคืนที่ 3 ของเรานะคะ เข้าไปดูกันค่ะเขาบอกว่าเป็นพูลวิลล่า ว้าวโห นี่คือกระจกนะคะ สามารถแบบโพสนู่นนี่นั่นได้อู้ห้องน้ำใหญ่ขึ้นค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบห้องน้ำที่สามารถเห็น sea view เลิศมาก เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ รวมถึงโซฟาแล้วก็เตียงนอนที่หันหน้าออกทางทะเลนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นภูเขาที่มิวกี้ชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นสนามเทนนิส แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นทะเลค่ะ ตั้งแต่พูลวิลล่า นี่มีเตียงให้อาบแดดด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือห้องแบบนี้เหรอนี่อันนี้คือจอดที่จะเดินตามที่หลังจะดูว่าเป็นยังไง โอ้ my god ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทะเลเรสซีนะคะเพื่อนๆ มันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะ คนละมูดกับห้องเก่าเลยนะคะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีที่ให้เราแบบนอนอาบแดด ปังมาก อุ้ยสระน้ำอุ่น
ฮะ
จริงๆ ราคาของห้องพักนี้นะคะ ก็อยู่ที่คืนละ 30,000 บาทค่ะ จริงๆเมื่อกี้ว่าราคาปกติเนี่ยน่าจะไม่ถึงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยราคาทุกโรงแรมเนี่ยก็จะแพงขึ้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงประกวด Miss Universe ค่ะ ขึ้นมาอาบแดดดีกว่า ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเวลา 4 โมงนะคะ แต่จะบอกว่าเริ่มมืดแล้วนะคะ แล้วอากาศก็เริ่มหนาวมากแล้วนะคะ แต่มิวกี้เนี่ย happy กับ biooil ตัวนี้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งทั้งสูตร original นะคะ แล้วก็สูตร natural เนี่ยคุณสมบัติก็คือเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ จะซึมเร็วแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยติดเสื้อผ้าด้วยค่ะ อย่างที่มิวกี้เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามิวกี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบ oil มาก และอย่าง biooil ตัวนี้นะคะ ความจึ้งของเขาก็คือเขายังช่วยลดการแตกลายของผิวได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องนะคะ ต้นแขนต้นขาก็ช่วยได้ดีมากๆค่ะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ หรือว่าคุณแม่หลังคลอดเนี่ย item นี้คือต้องมีเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาดีจริงๆ ที่หลายคนจะสงสัยว่าทำไมแม่ไม่ใส่สร้อยหรอ หรือว่าคอเป็นอะไรนะคะ คอไปโดนอะไรมานะคะ ก็คือวันนี้ตั้งใจมากๆที่จะมารีวิว biooil นะคะ แล้วก็อยากจะให้เห็นว่ามิวกี้เนี่ยเป็นแผลไทรอยด์ที่คอนะคะ แล้วจะบอกเลยว่าตั้งแต่ใช้ biooil อ่ะแผลที่มันนูนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็นุ่มลงจริง ๆ ค่ะ บอกตรงๆเลยนะ ทุกคนควรมีติดบ้านค่ะ แล้วกลิ่นแบบผู้ดีแพงสุดๆนะคะเนี่ยอย่างวันนี้ตอนนี้คือลมแรงมากนะพี่แดนนี่เนาะคือลมแรงมากแล้วอากาศก็เริ่มหนาวมากแล้วนะคะ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะว่าผิวมิวกี้เนี่ยไม่แห้งเลยนะคะ ชอบมากคือพกมาแค่นี้ปกติดิฉันจะต้องพกครีมกระปุกใหญ่มากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้ biooil นะคะ ไปดูแลผิวให้นุ่มชุ่มชื่นสุขภาพดีแบบมิวกี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
Me rompió el corazón cuando te fuiste de aquí. No sé si me está escuchando o si me está viendo a mí. Vamos a brindar 25 tequilas por ti, para recordar los momentos que pasé junto a ti. Y siempre hay pensamientos de ti, mami, siempre
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปลงน้ำกันนะคะเพื่อนๆ 20 องศากับแม่มิวกี้ จะรอดหรือจะร่วงโอ้น้ำอุ่นอยู่นะคะ
Solo tenemos una vida, no lo pierdas si necesitas.
จะบอกว่าอากาศตอนนี้นะคะคือ 20 องศาเฮ้ยหนาว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิวกี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับ ISRAEL EP หน้านะคะ ว่ามิวกี้จะพาเพื่อนๆไปทำอะไรนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Time stops and it's stolen. Praying you will come back, but I know it's just a minor delusion. I'm losing. Pero tenemos que seguir hasta que no podamos. Yo nunca lo olvidaré porque yo sé que te amo. Me duele perderte, duele perder. Perdiendo mi mente en la